อันนี้ครับมาดูนะครับ อันนี้ก็สิบกว่าวันนะครับสิบสองวันวันนี้นะครับ เนี่ยมาดูบ่อปลาไหลนะครับ อันนี้อันนี้น้ำมันยังใสปกตินะครับ ถือแบบปกตินะครับ ดูดูแล้วมันกินอาหารนะที่สำคัญนะครับจุดสังเกตนะครับที่สำคัญมันก็ต้องปลาไหลมันก็ต้องกินอาหารนะครับ คือมันต้องกินอาหารแล้วนะครับ เอ่ออันนี้อันนี้เนี่ยบ่อบ่อเนี่ยจะเดิมทีนะน้ำจะแห้งเลยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยๆเติม ค่อยๆเติมเพิ่มเพิ่มเกือบล้นพอแล้วก็หยุด แล้วก็ดูให้น้ำมันท่วมดินนะครับแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะครับแล้วพรุ่งนี้เช้ามาดูอีกทีหนึ่งถ้าเห็นน้ำขุ่นๆผิดปกตินั่นแหละ แล้วค่อยมาเปิดดูนะครับ ไอ้บ่อนี้ยังอยู่นะครับเออบ่อนี้คิดว่า พอสังเกตดูแล้วเออมันกินอาหารนะครับ สามวันให้ครั้งหนึ่งนะครับหอยเชอรี่นะครับ นี่ครับเนี่ยนี่สำคัญมากนะครับวิธีใครจะทัดใครจะเพาะ ลูกนะครับต้องสำคัญมากต้องกินอาหารนะครับเนี่ยมันไหนมันกินอาหารนะสามวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะวิธีแล้วแล้วผมก็ ก็ผมก็ดูนะครับตอนนี้น้ำยังนิ่งๆอยู่แต่นี่ผมเอาไอ้ พี วี ซี สี่นิ้วนะครับ ตัดยาวประมาณคืบหนึ่งนะครับ แล้วผมจะเสียบไว้ในในดินนะครับ เพื่อจะเพื่อทำที่ให้ปลาไหลจะวางไข่นะครับ ตอนนี้เนี่ยแล้วผมจะเปิดดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดดู พี วี ซี ที่ผมเสียบไว้นะยาวประมาณคืบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเปิดดู เนี่ยเวลา เวลาถ่ายน้ำถ่ายน้ำให้แห้งเนี่ย แล้วก็ต้องสังเกตดูด้วยนะ พี วี ซี นะ น้ำก็ต้องยุบแห้งด้วยนะนั่นแหละถือว่าปกติ เนี่ยมีสิทธิ์โอกาสที่จะวางไข่ในในท่อ พี วี ซี นะครับ มีสิทธิ์ เอออันนี้อันนี้ต้องรอดูครับสามบ่อนะที่เหลือนะครับ ว่าไม่รู้แต่วางเดือนไหนนะครับ ต้องคอยติดตามนะครับ อันนี้กับอันนี้บ่อบ่อบ่อที่ที่ที่ ที่ก่อวอร์ดแล้วนะครับอันนี้อันนี้รบกวนมากไปแล้วมันสามวันสี่วันหายไปเลยนะเพราะแม่มันจะอมไข่แล้วก็วอร์ดก็หายหมดเลย อันนี้อันนี้นะผมไม่รบกวนเลยนี่เลยกอกอมาใหม่ที่เดิมเลยนะมันจะนูนขึ้นนะตรงไอ้จะเล็มเก่าๆนะเห็นนูนขึ้นนะยังมีแม่เฝ้าอยู่นะครับ เนี่ยมันมีเฝ้าอยู่มันหวงมันหวงไข่นะครับเนี่ยเฝ้าอยู่นะเดี๋ยวผมก็ต้องค่อยๆเปิดนะครับ เดี๋ยวได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้สิบสองวันแล้วนะสิบสองวันวันนี้นะครับ มาเปิดดู เนี่ยครับวอดขาวนะครับเนี่ยยังเห็นหัวแหลมๆนั่นนะหัวมันนะเนี่ยแม่ปลาไหลนะยังเฝ้าอยู่นะครับ ไข่ก็เห็นสีส้ม คล้ำๆนะครับผมกะว่าประมาณ ห้าหก วันนะ จะฟักเป็นตัวนะครับ นะครับไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมเคย เพาะมาจากบ่อปูนนะครับเอออันนี้น่าจะประมาณอีกห้าหกวัน เดี๋ยวจะฟักเป็นตัวแล้วค่อยตักนะครับ เอาเอา เอาดูดูสามบ่อนี่ก็เดี๋ยวรอรอรุ่นต่อไปนะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ